อากาศร้อนๆเด็กๆนอนพักผ่อนกันสบาย <laughs> ใครใครหิวก็กิน มีอาหารกินตรงนี้ลูก มีอาหารเม็ดไว้ให้กิน ใครไม่กินก็นอนพักผ่อนตามสบายลูก นอนหลับตรงนี้กันก็มี อากาศร้อนๆเนาะ เด็กๆก็นอนพักผ่อนกัน อาหารอาหารเม็ดใส่ไว้ในถาดหมดไปแล้ว กินก็หมดแล้ว <laughs> ในบ้านมีแค่นอนเลยลูกหืมมีนอนอยู่นี่สองสามเหมียวสี่เหมียว น้องอืมอัญชลีไม่เห็นเลย ออกไปบ้านออกไปแล้ว ออกจากบ้านไป ไม่เห็นเลยสบายนี่เนาะ ส่วนแม่ จินตลา ออกไปนอนตรงโน้นข้างนอกนู้นเย็นกว่า นอนใต้ต้นไม้นู่นเนาะ เด็กๆแถวนี้นอนแถวนี้กันนอนแถวนี้กัน นอนใกล้ๆน้ำสบายใจเลย นอนกันตรงนี้ก็มี <laughs> ตรงนี้ที่อันตรายคือ ถ้าวันนั้นเหมียวนอนอยู่ตรงนี้เนาะหลังคาพังลงมานี่ ทับน้องเหมียวท้องแตกแน่เลย ดีว่าน้องเหมียวไม่ได้อยู่ตรงนี้กันวันนั้นเนาะน้องเหมียวเดินไปตามหลวงปู่ไป ตรงนี้ตรงนี้ก็นอนตรงนี้เย็นดี ตรงนี้ใกล้ก๊อกน้ำมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้ใกล้นี้เย็นสบาย ช่องนี้ช่องทางลม ลมจะพัดมาทางนี้ เด็กๆก็นอนตรงนี้กัน ช่องทางลม โอ้นอนกันตรงนี้ ตรงนั้นก็มีทางนี้ใต้นี้ก็มี ใต้นี้อากาศก็เย็นดีนะลูกเนาะแต่ถุนนี้อากาศเย็นแต่มันรกหน่อย ลมพัดใบไม้เข้าไปนั้นรกเลยปู่ก็ไม่ได้เก็บกวาดเนาะ เก็บไม่ทัน กวาดไม่ไหวคนเดียว ถ้ากวาดขนาดนี้ก็เหมียวเหมียวไปเดินนั่งเล่นในนี้ได้สบาย อากาศเย็นดี อุ้ย นอนกันยังไงเนี่ยแพนด้าหืมแพนด้านอนไงนิ่งเลยลูกสองตัวเหมียวนี่ว้ายหลับนิ่งเลยเหรอ หลับนิ่งเงียบเลย <laughs> ทุกครั้งก็จะอ้อนหลวงปู่กึกกักกึกกักวันนี้นอนนิ่งเลยนะโอ้แพนด้านวดนอนหักเด็กๆเดี๋ยวหายใจไม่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 นอนหลับกันเนาะพักผ่อนลูกเนาะเย็นสบายดีหุงข้าวแล้วลูกตอนเย็นนู่นน่ะเนาะเดี๋ยวใครกินข้าวนะเย็นหุงกับคลุกข้าวให้กินตรงนี้พักผ่อนไปเลยลูกตามสบายเลย เป็นเด็กวัดปงชัยนอนกันสบายใจกับธรรมชาติแสนสุขใจครับ นอนด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มี ทางนี้อีกกอง อีกนอนนี่อีกกองหนึ่งเลย กองใหญ่เลยนี่กองใหญ่ <laughs> หลายเหมียวเลย หลายเหมียว มีใครบ้างนี่ บุญชอบ อันนี้น้องน้ำตาลขาวเป็นน้ำตาลดำไปแล้ว นี่น้องเล็กสีสีเล็กน้อย ไม่ใช่เล็กสีสี อันนั้นเล็กสีสี ขวัญฟ้าหน้าดำ นี่น้อง ดำขาวเล็กนอนกับ พิชิตชัย ลุงทอง มณีทรัพย์ น้องเงินน้องทองทองอ่อน ส้มส้มขาวเล็ก นี่ใครนอนงองอนี่ใครเอ่ย ดำเล็กตาหวาน ดำเล็กตาหวาน กับ เด็กๆนอนเล่นตรงนี้กันเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่ไปดู ดูงานกันนะลูกเด้อ ไปดูงานทางโน้นก่อนเนาะนอนเล่นอยู่นี่เด้อไม่ไม่ต้องตามหลวงปู่ไปนะข้างนอกแดดร้อนนะครับ นอกแดดร้อนไม่ต้องตามไป ก็วันนี้ก็แดดร้อน สว่างไสวย ยามบ่ายๆแล้วบ่ายสามโมงกว่าแล้วนะ ก็จะมี กิ่งไม้หัก บ้างใบไม้ร่วงบ้างกิ่งเล็กๆนะลมไม่แรง ลมไม่แรง ต้นโพ ต้นโพใหญ่นี้ใบไม้ร่วงลงมา หมดแล้วกำลังออกใบใหม่แล้วนะ กำลังออกใบใหม่แล้วนะใบไม้ร่วงหมดแล้วก็ ในนี้ก็จะไม่รกอ่ะอ้าว เด็กน้อยสองสหายตามหลวงปู่มาทำไมบอกไม่ต้องตามมา ไม่ใช่ สี่สหายเข้ามาตามมานะสอง อืม อ้าว ไม่ใช่สองมาสามเลยนี่ เด็กเล็กๆตามมามาทำไมลูก หืม บอกไม่ต้องตามมาไงตามมาทำไมนี่ <laughs> เด็กกำลังเล็กกำลังซน อ่าไม่ใช่สองนี่มาสี่แล้ว เด็กเล็กหนึ่งสองสาม สี่ อยู่นู่นจากเรามาแล้ว <laughs> โอ้มากันหมดเลยแพนด้าเมื่อกี้หลับอยู่มาแล้วนี่ หืมตามมาทำไมกัน ตรงนี้ก็เย็นดีนะลมเย็น ลมเย็นดี ตามหลวงปู่มาตรงนี้ลูก หลวงปู่มาดูว่า กิ่งไม้ ลมมันพัดจะทำให้ วิหารนี้พังไปด้วยหรือเปล่าถ้ากิ่งไม้ตกลงมาทับ กำแพง ตกลงมาทับเสา เสาก็ อายุมากแล้วเนาะ อายุมากแล้วเป็นร้อยร้อยปีแล้ว ก็กลัวว่าเสาจะหักหรือไม่หรอก เสาจะแตกร้าวหักหรือไม่ ถ้าหักลงมาก็อาจจะมีโอกาสล้ม ทับใครบ้างไม่รู้นะ เก่าแล้วนะ ปลักหักพังซากปลักหักพังก็ ก็ดูไว้รู้ไว้ เราจะได้ไม่เข้ามาใกล้บริเวณนี้นะเราตอนที่มีฝนมีลม ใบไม้ก็ร่วงอยู่นะเดี๋ยวค่อย แดดร่มลมตกแล้วค่อยเป่าเนาะ อันนี้ยังแดดร้อนอยู่ แดดร้อนอยู่อันนี้ลมพัดโดน กิ่งไม้พัดใส่ โซลาร์เซลล์ ลงมา พิงอยู่นี่เลย ไม่เป็นไร <laughs> พิงตรงนี้ก็ไว้พิงนี่แหละเนาะจะได้ไม่ล้มอีก แดดร้อนร้อนเมียตามหลวงปู่มาทำไมลูก ตามมาทำไม แมวเหมียวอากาศร้อนร้อนเดินตามหลวงปู่ไปทางโน้นทำไม มาเร็วมาเร็วกลับมานี่เร็ว นั่งเล่นกับหลวงปู่ที่นี่ดีกว่า มานี่มานี่ มานั่งเล่นทางนี้ดีกว่าเร็ว อ่าไปชนกล้องล้มอีก <laughs> โอ้ไปโดนกล้องล้มไปเลยตรงนี้นี่ นั่งเล่นกันสิ นั่งเล่นตรงนี้นั่งนี่มาเร็ว อายะละเหมียวนะ ไปเล่นกล้องหลวงปู่ล้มมา ไม่โดนนะไปเล่นนะลูกปู่ไม่ไปนั่งเล่นกับหลวงปู่ตรงนู้นไป นี่กล้องมานี่นะมานี่เร็วมานี่เร็ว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  เร็ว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  นี่มาเล่นนี่นั่งนี่ นี่สองอนง สองอนงมาเลย มาแล้วมาคุยกันหน่อย ใครบ้าง นี่สมาชิกสี่สหาย สมาชิกสี่สหาย นี่ใครล่ะ นี่ใครโอ้ย ใครนี่ เขาใหญ่ บุญชอบจองก่อนเลยบุญชอบจองเต็มเลย อืม น้องอะไรลูก ผ้าขาวไอ้ผ้าขาวผ้าขาว อากว่าน้องอากว่าน้อง ชอบจองวันนี้เลยเหรอลูก หืม พี่ทอง ส้มขาว ส้มขาวตัวใหญ่ เล็กสีสีขวานฟ้า ไม่ใช่ไหมไม่ใช่สีสีหางยาว สีสีหางยาวนี่อะไรนี่ โอ้ย หางยาว นี่ สองนง บุญชอบนอนกับเขาเลย เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน สองนง สองนงตัวยาวยาว สองนงตัวยาวยาว พันยาวเหรอ แพนด้า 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 วันที่หนึ่งแล้วนะหนึ่งไปทำหมัน ไปเออเออเออไหน อืม อืม ยังไง ใครมาอีกแล้ว ไม่มาเหรอ อ่ากวนนะ <laughs> เล่นกันยังไงนี่อืม อืม ดูชอบขึ้นอ้อนกับเขาแล้วชอบ เจ้าโดนกัดหลายครั้งหายหมดแล้วเนาะ เป็นแผลหายหมดแล้วหายหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ <laughs> จำชื่อไม่ได้เลย จำชื่อได้ไม่หมด อ่ามาแล้วเลยเดินคิดว่าหายไปไหนดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปานีมานี่ละไม่ใช่นะ อัญชลีโอ้เดี๋ยวไปดูอัญชลีก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย อัญชลีมานี่แล้วละไปอยู่ไหนมานี่ อัญชลีมาแล้ว แม่อัญชลีมาแล้ว อ่าคู่คู่กันเหรอ คู่ทำไมลูกหืม โอ้ โอ้ หืมหืม เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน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 อัญชลี อัญชลีไปอยู่ไหนมาลูกหืม อยู่ไหนมานี่ อ่าไม่คู่ไม่คู่ไม่คู่ห้ามคู่กัน ห้ามคู่กันห้ามคู่กันอ่าห้ามคู่กันห้ามคู่กัน นี่เขาคู่โดนคู่เขาเลยไม่อยากอยู่ด้วย เขาจะชอบอยู่อิสระแล้ว อยู่อิสระอัญชลีมาแล้ว พี่ๆทั้งหลายไปกวนน้องสิลูกน้องสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ใหม่อยู่เนาะ ยังมาอยู่ใหม่ล่าสุดยังไม่ถึงเดือนเลยเนาะ อืมหลานๆก็อยู่นี่รู้ หลานๆก็อยู่ตรงนี้กันแล้ว พักผ่อนหย่อนใจตามสบายๆอ่า ตรงนี้ก็มีนะอันนี้เขานั่งอยู่นี่กัน เดี๋ยวปู่ไปดูทางนู้นบ้าง ตรงนั้นก็มีทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี นอนอยู่ตรงนี้ก็มี <laughs> อันนี้สามสี่เล็กไม่อ้อนหลวงปู่เลย เล่นกับเพื่อนอยู่ตรงนี้ นี่นี่ก็มี นอนอยู่ตรงนี้ก็มีครับ นอนอยู่ตรงนี้ยังไม่ขยับไปเยื่อไปไหนเลยนี่ <laughs> นอนอยู่ตรงนี้ที่เก่าไม่ขยับเขยื่อนไปไหนเลย อยู่ในบ้านก็มี ในบ้านก็มีครับหลวงนี้หลวงปู่ก็ได้มีโอกาสได้ นำภาพบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆเด็กๆเด็กๆวัด นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะขอ อวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ เดี๋ยวปู่ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ ขอโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง แม่อัญชลี อัญชลีมาแล้วเดินมาหาหลวงปู่แล้ว เดินมาหาหลวงปู่แล้วเดินงงงงงงงแข็งแรงดีแข็งแรงดีลูกนะ แข็งแรงดีแข็งแรงดีนะ แข็งแรงดีนะ อืม จะเล่นไม่ได้เดี๋ยวพวกนั้นแกล้ง อ้านั่นนั่นนั่น กวนกัน ถ้าเล่นด้วยทางนี้ทางนู้นก็กวนทางนู้น อิจฉาเอาอีกนะ อิจฉาอีกตบกันอีกตบกันตบไปตบมาไม่อยู่ด้วยกัน อ่าไม่คู่กันนะลูกนะ ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ